ไม่ดีนะ
Surprise, motherfucker.
อ้าวอ่ะ ครับ ไม่ได้เก่งหรอกอ้าวเฮ้ยจัดการมันดิ ดาวฟรีที่ตายเลย นี่สภาพสู้ไม่ได้เรียกเพื่อนไม่เท่า วินก่อนหนึ่งห้านี้ต้องเท่าไหร่อ่ะ ถ้าอยากแบบสมองโปร่งๆนะกลางวันก็นอนสักประมาณแบบ สามสิบนาทีอย่างเงี้ยแม่งแบบแล้วตื่นมาแม่งโคตรสดชื่นเลย
The forest has everything you will ever need.
สมองแบบจะแบบเฟรช
Everything is worth cherishing.
เฮ้ยเชี่ยกูนึกว่าทีมกู นี่มันจะจับมือแล้วไปแล้วไม่เล่นแล้ว เอามาดิมาอะไรพวกหมาเออ
The queen's smile has the child's innocent curiosity.
มึงไม่ทันลงมาหรอกโอ้ยังทันอีกเหรอ เราต้องเรียกว่าลูกเพจ เอ ไอ เนี่ย
The forest has everything you will ever.
มึงต้องตายแน่ลิ เลียลิเลียมึงโดนกูแน่อ้าวเยี่ยมยอดไปเลยพะยาค่ะ ไอ้หมาไอ้หมาไอ้ที่มึงยังลงทันอีกเหรอ มึงโกงไปแล้วเอามาเด้ถ้ามันไม่ตายได้วันเดอร์มึงเลิกเล่น อาร์ วี ไปตลอดชีวิตเลยนะ ไอ้ แม่งแบบโอ้รู้สึกว่าอมตะมันนานกว่าแบบ รู้สึกประมาณวิเกินวิหนึ่งจุดห้าวิอะอมตะมันไอ้เด็กเหี้ย โกง เฮ้ยอยากเล่นมาว่ะ ไม่ลงไม่ดักแล้วฆ่ามันเลย
Sow the seeds of happiness
รอมันเดี๋ยวมันต้อง มาเดี๋ยวต้องมาเชื่อผม
and harvest joy.
มาละ ผมเปิดโปรแฮกแมปไปเลยผักโดนเปล่า
Surprise, motherfucker.
อ้าวอ่ะ ชาร์จแม่งเลยแม่ง ที่ผมไม่ลาหรอกก็ damage ผมเยอะกว่า ไม่ได้เก่งหรอกอ้าวเฮ้ยจัดการมันดิ เอาดิปั่นมันดิตัดปั่นมันดิเอาดิพิมพ์ไปพิมพ์ไปดิไอ้ที่มันปั่นที่ใส่เราเอาดิเอาดิ เร็วเร็วเร็วพิมพ์ไปไอ้วันเดอร์พิมพ์ดิ
The child's innocent curiosity.
จัดการมันดิที่มันแบบอยู่ดีอ่ะแล้วทำไมอะครับทำไมอะครับ ชอบเหรอฮะ ไม่เก่งเหรอได้ถ้าเปิดประเด็นเหรอ ถ้าเปิดประเด็นเหรอได้เดี๋ยวกูจะเอาให้หนักๆเลย
Time will ease the pain, will not heal the wound.
ดาวฟรีเอเจมันบอกดาวฟรี ฮะได้ฟอร์เรนได้ไม่ได้เก่งหรอกได้จำมึงหนักๆเลย ไอ้ฉีงปัดมันดิไอ้ฉีงพีพีมาว่าเอาให้มันร้อนดิ ร้อนโคตรไงเฮ้ยเอาให้มันร้อนๆดิเอาให้มันร้อนๆดิที่มันปากแซ่บว่ะ เฮ้ยรอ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 ไม่ทันปะวะ เฮ้ยมันต้องมาโอ้เอามาก็ได้เอามาก็ได้ ไม่ต้องไม่ต้องรีบนะ เออ
And harvest
An ally has been defeated.
แม่งหนีก่อนเพื่อนเลยพี่
เฮ้ยเอ็งปั่นมันดีเอาแม่ร้อนๆเอาให้มันร้อนๆ ช่วยด้วย
Onslaught.
เอาให้มันร้อนๆ เฮ้ยมันไม่พิมพ์แล้วว่า มันไม่พิมพ์แล้วว่า เงียบเลยอ่ะ ได้เมื่อมีคนเปิดประเด็นครับนี่นี่จะตอบสนองครับ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเองโดนมันสวนนะ ออกได้ปะสวยออกเลยออกเลย
The queen smiles because of a child's innocent curiosity.
ออกเลยเดี๋ยวผมจัดการเองออก เลย ออกเลยนะ เฮ้ยอย่า เฮ้ยเองอย่าตายเลย นี่วับโชว์นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ฮะฮะแซ่บหรอปากแซ่บหรอ อ่าเล่นเล่นแบบเงียบๆไม่ชอบหรอ ที่มันเงียบอ่ะโหไม่หนุกเลยว่าอะไรวะ เงียบมันไม่พิมพ์แล้วว่า ตายแล้ว สภาพสู้ไม่ได้เรียกเพื่อนนี่ ไปเล่นหนึ่งหนึ่งนะ
ตัวคนละตัวกันบอกว่าต้องมันต้องตัวเดียวกันว่าถ้าเล่นหนึ่งหนึ่ง
กุ๊กกุ๊ก
The forest has everything you will ever need.
เออ ปล่อยทางนั้น
Your team has destroyed a tower.
เอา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 วู้ ว้าวว้าว ว้าววู้ วู้ easy ไป อีแซไปนี่นี่แซ่บหรอ นี่นี่ชอบครับคนอย่างเงี้ยนี่นี่ชอบ
Team has destroyed a tower.
ไอ้ยังมันไม่พิมพ์ว่ะ เออตายแล้วไม่สนุกเลยว่ะ หายแซ่บไปเลยเออ เดี๋ยวผมเอามันยับยับเกมเนี่ยเอามันยับยับ นะเปล่าไม่น่ามาแล้วนะลึกรู้สึกมันลึกแล้วว่ะ เดี๋ยวรอรอผมจะเอามันตัวเดียว ก็ไปอยู่บนนู้นแล้วว่ะ
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
Nope.
Legendary!
ฮ่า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  ขาป้อม
An ally has been defeated.
ขาป้อมนี่ขาป้อม ถ้ามันเงียบอ่ะโอ้ยถูก ไม่เท่าไหร่เย็ดเย้ไม่เท่าไหร่ว่ะ วินก่อนหนึ่งห้านี้ต้องเท่าไหร่อ่ะ แต่สกอร์มันหนึ่งห้านะ สกอร์มันหนึ่งห้านะแต่อย่างนี้พอแล้วไม่พอไม่พอมันแซ่บไง นี่นี่ทีชอบอย่างเงี้ยอย่าพลาดนะบอกเลยนะ พลาดที่พวกเองโดนมันกระทืบซ้ำแน่บอกเลย
Defeated.
<laughs> ไปเล่นหนึ่งหนึ่งนะ ไปเล่นหนึ่งหนึ่งนะ มันเอาคืนว่ะมันเอาคืนว่ะ <laughs> เดินโง่ไปทางนั้นเอง โอ้ไม่ฟิกแล้วนะ
Legendary! Legendary! Double kill!
Double kill
Your team has destroyed a tower.
เอาบนบนกลางเข้า แล้ว
Your team has destroyed a tower.
เอาบนเอาบน อย่างนี้เองวับไปสองทีสามทีสี่ทีห้าทีหกทีเจ็ดทีแปดทีเก้าที สิบที แต่ว่าโอแม่งแรงนะ
Your team has destroyed a tower.
กลางเข้านะล่างล่างขึ้นหน่อย ผมยิงผมละ
Your team has destroyed a
เฮ้ยบ้าสมาดิเออเออเอาดีเอาดี
The forest has everything you will ever need.
ง่ายจัง
It takes to beat me.
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
An enemy has been defeated.
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเราจะไม่จบนะเราจะเยาะเย้ยมันขาป้อมอุ้ยเชื่อแต่ไวโอแม่งกลัวไวโอตัวมันแรงอะดิ โอ้ตายว่ะ
I shall be gone
Ultimate.
for a long time.
Shut down.
เฮ้ยฟอเรนมึงต้องโดนกู เอ้ยอย่าเพิ่งจบนะอย่าเพิ่งจบ เราเยาะเย้ยมันเยาะเย้ยมันเอาคลิปเข้า
An enemy has been defeated.
มาคลิปเข้ามา โอ้โห
งึงงงักงักมันเป็นงึงงึง้งักงัก
โอ ฟอร์วิฟอร์วิฟอร์เรนไก่จังเลย ไก่กุ๊กกุ๊ก ไอ้สัส
Executed.
ไอ้เหี้ยมันเปิดประเด็นนะไม่ใช่ผมเปิดประเด็นนะ
Victory.
เปิดประเด็นก็ต้องโดนบทลงโทษอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราลองชวนมันมาปะลองชวนมันจะร้อนปะ เอ็ง